คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางของฮานอยนะครับผมการวิเคราะห์ฮานอยฮานอยเมื่อวานนี้ เป็นยังไงมาดูก่อนนะครับเฉพาะกิจหกสองสามสี่นะครับ หกสองสามสี่เข้าเด่นสี่นะครับ กาชาดนะครับสี่เก้าล่างเข้าเด่นสี่ แล้วก็ตัวเจาะสี่เก้าตรงๆนะครับ หกสี่อ่าเข้าสี่หก หกสี่บนล่างเลยนะครับกาชาด โอเคเข้าเด่นสี่ทั้งบนล่างนะครับเฉพาะกิจก็มาสี่สาม สามสี่ นะกาชาดเด้งบนล่างครับเมื่อวาน เปิดหัวกาชาดมาดี ส่วน พิเศษพิเศษเมื่อวานออกแปดเจ็ดกับแปดสามอุ้ยเข้าเด่นแปดเจ็ดเลยนะครับ แปดเจ็ดเข้าเด่นคู่เลยไม่ได้เจาะตัวนี้ให้เนาะ แปดเจ็ดแปดสามเข้า แปดสามบนแปดเจ็ดล่างนะครับเด้ง ปกติปกติเมื่อวานออกหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดอู้ เออไม่ได้จับเพิ่มให้นะเมื่อวานผมเจาะแค่หกชุดนะก็เข้าชุดนี้เลยเนาะก็ออกที่เก้าเก้าเจ็ดนะครับบน เด่นเก้าเด่นเจ็ดเด้งนะครับสองตัวเลย ปกติคู่กับพิเศษก็พี่น้องคู่นะครับ ส่วน วี ไอ พี นะครับหนึ่งสี่กับสามสี่อันนี้หลุดนะครับ โอ้หนึ่งสี่นี่ไงเจาะ หกสามสี่นะเจาะหนึ่งหกสี่เกือบสามตัวนะครับหกสามสี่นี่เอาตัวนี้ออกเลยส่วนพัฒนาเมื่อวานออกสามหกเข้าเด่นสาม แล้วก็สองสี่อ่ะตามนี้นะครับเจาะเข้าแค่กาชาดนะครับส่วนปกติกับพิเศษนี่ใครจับคู่ก็ได้เลยนะครับเนาะมันมาเด่นคู่เลย อ่ะบางครั้งผมไม่ได้จับให้นะครับ อ่ะมาดูของวันนี้นะครับวันที่ห้านะปักฮานอย เฉพาะกิจ เฉพาะกิจวันนี้เด่นที่ สองสาม กาชาดนะครับเด่นที่ หกเจ็ดนะครับตัวเจาะนะ หกแปดหกเก้าหกสอง หกสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสองเจ็ดสามอันนี้ผมเจาะให้รวมเลยนะสามตัว ศูนย์หกเก้านะครับ เด่นที่ หกเก้า เจ็ดเก้า หกแปด เจ็ดแปดนะครับ อ่ะอันนี้เจาะให้นะเน้นกาชาดรองเฉพาะกิจนะเพราะว่ามันมีสองสามติดมาด้วยอาจจะมาตัวนี้นะครับ โอเค แปดชุดนะครับ สองรอบ ตัวเดียวกันนี่แหละ นะมันออกพร้อมกัน ส่วน พัฒนาพัฒนาวันนี้จะเด่นที่ หกแปดนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกแปดหกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่แปดเก้านะครับสามตัว เก้าหกแปด ชุดเด่นนะครับ หกแปด หกเก้า แปดหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็ แปดเก้าครับ วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เด่นที่ สี่เจ็ดนะครับตัวเจาะนะ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ สามตัวนะครับ ศูนย์สี่เก้าชุดเด่นนะ เก้าศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าครับ ตามนี้ นี่ วี ไอ พี นะเจาะให้หกชุดพอ ส่วนพิเศษนะครับ เอ่อพิเศษวันนี้เด่นที่ ศูนย์หนึ่ง ตัวเจาะนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเบิ้ลครับสามตัว สองหนึ่งแปดเบิ้ลบ่อย จับเบิ้ลให้เลยชุดเด่นนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสองครับ ปกติวันนี้เด่นที่ เจ็ดเก้าตัวเจาะนะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สามตัว เจ็ดเก้าสี่ ชุดเด่นนะครับ เก้าสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ อ่ะ ตามนี้ครับสำหรับ ปกตินะครับ ก็ฝากไว้สำหรับฮานอยนะครับผมเนาะ ขอให้มาปังๆก็แล้วกันนะ เมื่อวาน เมื่อวานนี้มาเอ้ย ตรงนี้ เด่นศูนย์กับหนึ่งนะ ลืมเว้นให้นะครับ ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ พิเศษนะศูนย์กับหนึ่งก็เจาะศูนย์หนึ่งให้ด้วย วันนี้จับพี่น้องให้เลย เมื่อวานไม่ได้จับ เจ็ดแปดไม่ได้จับเจ็ดเก้าไม่ได้จับก็มาคู่ วันนี้ก็กันไว้แล้ว <laughs> นี่สี่เจ็ดอันนี้หกแปด เออ นี่ไม่มีหกเจ็ดแค่นั้นอ่ะ นะนะก็ขอให้มาตามนี้นะครับ ตามที่เจาะไว้นะครับสำหรับ แนวทางของฮานอยนะครับผมโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ